สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนครับวันนี้ผมจะพามาที่ปิ่นฟ้าฟาร์มนะครับ ที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรครับผม อำเภอลาดหลุมแก้วปทุมธานีครับผม ผมจะพา เดินไปดูข้างบนนะครับ ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับผมสามารถจอดได้หลายคันอยู่นะครับผม <coughs> ครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ สวยงามนะครับผม ร้านก็จะหยุดทุกวันพุธนะครับผมตามป้ายนะครับ ก็จะมีสินค้าขายนะครับผมเป็นของฝากครับ จะมีอุปกรณ์ทางการเกษตรนะครับผม ก็ราคาก็เริ่มต้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม เป็นมีดน่าจะเป็นมีดพระครับ อิโต้ก็จะอยู่ที่ราคานะครับผมสองร้อยยี่สิบบาท มีขวานด้วยนะครับขวานก็หนึ่งร้อยสี่สิบบาท ในตู้ก็จะเป็นมีดนะครับผม มีด เป็นมีดดาบครับ มีดตัดกล้วยก็มีนะครับผม เริ่มต้นสามสิบห้าบาทครับ ผมจะพามาชมฝั่งนี้บ้างนะครับผม นี้ก็น่าจะเป็นพวกกรงเลี้ยงสัตว์นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นอุปกรณ์ตู้ปลาครับผม ครับเป็นราคาเริ่มต้นนะครับ สองพันสามร้อยสามสิบ บาทครับ ก็จะมีสินค้าในครัวเรือนราคาถูกนะครับผม ก็จะมีเปลขายด้วยนะครับ เปลก็ตามป้ายนะครับ เปลก็ชุดละ พันสองร้อย ครับผม ข้างในก็จะเป็นที่กินกาแฟครับผม จะมีอุปกรณ์อาหารอุปกรณ์สัตว์นานาชนิดนะครับผม อุปกรณ์การเกษตรดินปลูกต้นไม้ ก็สินค้าของฝากผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับผม ก็เพื่อนๆ ท่านไหนสนใจนะครับผมแวะมาเที่ยวชมกันได้นะครับผม ร้านหยุดทุกวันพุธนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมก็จะขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ